ตอนนี้โบอยู่หน้าร้าน KanekoHannosuke ที่ตึกวันแบงคอกค่ะ ร้านอยู่ชั้น1โซนสตอรี่ค่ะ เป็น signature ของร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ที่จะมีอาหารญี่ปุ่นจำลองน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่หน้าร้านค่ะ โบมาถึงร้านประมาณ1 ทุ่มนะคะ ก็เลยต้องรอตั้ง 30 นาทีค่ะ มาแล้วค่ะ เซตเทมปุระรวมซีฟู้ดค่ะ เซตนี้นะคะจะประกอบไปด้วยข้าวสวยค่ะ ส่วนตัวเทมปุระนะคะ ก็จะมีปลาเนื้อขาว กุ้ง 2 ตัว คากิอาเกะ ผัก ไข่ออนเซน แล้วก็สาหร่ายค่ะ เรามาลองกินกันค่ะ ถ้วยนี้นะคะจะเป็นน้ำจิ้มของเทมปุระนะคะ ผสมกับหัวไชเท้าค่ะ แล้วก็เอามาคนให้เข้ากันค่ะ สามารถเพิ่มซอสเพื่อเพิ่มความอร่อยได้นะคะ น่ากินมากเลยค่ะทุกคน กุ้งตัวใหญ่มาก ตัวเทมปุระนะคะ แป้งนะคะจะหอมกรอบแล้วก็บางค่ะ ส่วนตัวกุ้งนะคะ เนื้อแน่นหวานฉ่ำเลยค่ะ แล้วตัวข้าวนะคะข้าวสวยนะคะ เรียงตัวกันเป็นเม็ดเลยค่ะ หอมแล้วก็นุ่มมากค่ะ